สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉันคือจักรวาล หลัวเฟิงตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าสถานที่ที่เขาถูกพาไปอาจเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุด หลัวเฟิงมองไปรอบๆ ปรมาจารย์แห่งจักรวาลเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดยอดในจักรวาลแล้ว ใครเล่าจะสามารถควบคุมจิตใจของฉันและนำมันมาที่นี่ นำฉันออกจากดินแดนของผู้นำ Primal Chaos City โดยไม่มีใครสังเกตเห็นบางที มีเพียงจักรวาลเท่านั้นที่ทำได้ จุดไฟลอยอยู่แต่พวกมันทั้งหมดกำลังหลบหลัวเฟิง หลัวเฟิงรู้สึกสับสน จุดไฟแต่ละจุดเหล่านี้มีพลังมากกว่า Master of Sky Wolf พวกเขาคืออะไร ทันใดนั้นจุดไฟจุดหนึ่งกลายเป็นแสงวาบพุ่งเข้าหาหลัวเฟิง ซิ่ว จุดเดินทางเร็วกว่าความเร็วแสงมาก ราวกับว่าความเร็วแสงไม่ได้ถูกจำกัดความเร็วในพื้นที่และเวลานี้ ก่อนที่หลัวเฟิงจะเริ่มวิ่งหนี แสงนั้นก็กระทบจิตใจของเขา พอง รูปภาพต่างๆท่วมท้นจิตใจของหลัวเฟิงอย่างรวดเร็วหลัวเฟิงมองเห็นการกำเนิดของจักรวาล การกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบที่อาศัยอยู่ในจักรวาล และการทำลายล้างของพวกมันฉากนั้นท่วมท้นและพวกเขาละทิ้งความคิดของเขาลืมไปทันทีที่พวกเขาเข้ามา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะจำมันทั้งหมด มูลค่าของข้อมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุดผสานเข้ากับจิตใจของเขา เป้ง จิตใจของหลัวเฟิงถูกขับออกจากพื้นที่และเวลานั้น ในอาณาเขตของมนุษย์ของจักรวาลภาคปฐมภูมิภายในอาณาเขตของแม่น้ำพันสมบัติ ผู้นำเมือง Primal Chaos ไม่ได้สังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าเขาจะสามารถควบคุมเวลาและพื้นที่นี้ได้ แต่การควบคุมของเขานั้นไม่มีอะไรเทียบได้กับเจตจำนงของจักรวาล หากจักรวาลต้องการลงโทษปรมาจารย์จักรวาลรายใดรายหนึ่ง ก็อาจทำให้เขาไม่สามารถควบคุมเวลาและพื้นที่ได้ การดำเนินการของกฎจักรวาลอยู่นอกเหนือการตระหนักรู้ของผู้นำเมือง Primal Chaos ภายในวังของหลัวเฟิงร่างกายดั้งเดิมของเขานั่งไขว่ห้างเปิดตา อืม ความสับสนเกิดขึ้นในดวงตาของหลัวเฟิง ตามมาด้วยความตกใจราชินีแมลงและนักรบกลุ่มแมลงฟื้นคืนสติ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงหลัวเฟิงเท่านั้นที่รู้ว่าเวลาและพื้นที่ถูกแช่แข็งชั่วขณะ หลัวเฟิงตรวจสอบร่างกายทั้งหมดของเขาทันที ร่างของมหาสมุทรห่างไกลยังคงสูงกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์โดยมีระดับยีนชีวิตแทบจะไม่ถึง หนึ่งหมื่น เท่า ร่างกายของฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขากล่าว ร่างดั้งเดิมของข้าร่างของอสูรเขาทองร่างของโมชาและร่างกายของมหาสมุทรห่างไกลล้วนเหมือนกัน ยกเว้น บางอย่างที่แตกต่างออกไป หลัวเฟิงสังเกตเห็นแกนกลางในวงแหวนโลกทันที แกนกลางเริ่มพร่ามัวและไม่ชัดเจน ราวกับว่ามีที่ว่างและเวลาไม่รู้จบอยู่ภายใน อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับแกนกลางของฉัน หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน จิตใจของฉันได้รับข้อมูลที่มีเทคนิคพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง แกนกลางก็เปลี่ยนไปอย่างมากเช่นกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่ร่างของรีโมทโอเชียนของฉันไปถึงสภาวะในอุดมคติแล้ว เขาคิดระดับยีนชีวิตของร่างกายมหาสมุทรของฉันเพิ่งผ่าน หนึ่งหมื่น เท่าแต่ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ที่ หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด เท่า ดังนั้นยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบจึงมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด เท่าของยีนชีวิตปกติ หลัวเฟิงคาดการเขาส่ายหัวตัดสินใจว่าจะไม่คิดถึงเรื่องนั้นในตอนนี้ เขาเริ่มตรวจสอบแกนกลางอีกครั้ง จิตใจของฉันถูกสั่งสอนด้วยเทคนิคความสามารถที่เหลือเชื่อ การเปลี่ยนแปลงในแกนกลางของฉันน่าจะเป็นประโยชน์ หลัวเฟิงนึกถึงเทคนิคที่เขาเพิ่งได้รับ เขาลืมทุกอย่างเกี่ยวกับการกำเนิดและการเปลี่ยนแปลงของจักรวาล แต่เขาจำวิธีการคัดเลือกชุดเทคนิคพรสวรรค์ได้อย่างชัดเจน เขาไม่รู้รายละเอียดหรือว่าชุดของเทคนิคพรสวรรค์ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร อย่างไรก็ตามวิธีการแสดงเทคนิคนี้ถูกแกะสลักไว้ในใจของเขา ชุดของเทคนิคพรสวรรค์ที่มอบให้กับฉันโดยไม่มีเหตุผล มันต้องเป็นของขวัญจากจักรวาล เป็นของขวัญที่มอบให้ฉันในการบรรลุระดับยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ หลัวเฟิงคาดการณ์ โดยทั่วไปแล้วเทคนิคของความสามารถนั้นเขียนบนผิวหนังหรือแกนชีวิตในรูปแบบขององค์การแกะสลักกฎ อย่างไรก็ตามเทคนิคที่หลัวเฟิงมอบให้ในครั้งนี้นั้นถูกเขียนขึ้นในใจของเขาโดยตรง เทคนิคความสามารถ ฉันคือจักรวาล เทคนิคนี้มีประสิทธิภาพมากเมื่อดำเนินการแล้วพลังแห่งพระเจ้าก็ถูกเผาและเปลี่ยนเป็นไมโครจักรวาล ให้ผู้ใช้ดักจับศัตรูของเขาในจักรวาล ภายในไมโครจักรวาลพลังของศัตรูลดลงอย่างมากในขณะที่พลังของหลัวเฟิงเพิ่มขึ้นภายใน ถ้าเขาเลือกที่จะทำลายตัวเองศัตรูจะถูกทำลายในทันที เทคนิคพรสวรรค์นี้ต้องใช้พลังมหาศาล ตามคำแนะนำข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการแสดง I am the universe คือการมีร่างกายในมหาสมุทรระยะไกลที่มีระดับยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ร่างกายของมหาสมุทรจำเป็นต้องเป็นอมตะก่อนที่เขาจะสามารถแสดงได้ ร่างกายที่ไม่มีวันตายพร้อมการขยายร่าง และร่างกายจำเป็นต้องถูกเผาซึ่งเป็นข้อกำหนดพื้นฐานสำหรับการคัดเลือก I am the universe ทุกครั้งที่ร่ายจะใช้เวลาอย่างน้อย เก้า วินาทีจากการคำนวณของหลัวเฟิงร่างกายของมหาสมุทรระยะไกลจะถูกทำลายโดยสมบูรณ์หลังจากดำเนินการเพียงสิบครั้งเท่านั้น ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ แต่ฉันรักมัน ร่างของมหาสมุทรห่างไกลที่ไม่มีวันตายนั้นแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิซูชงแต่การขยายพลังนั้นจำเป็นต้องมากกว่า สามสิบ เท่า และเผาผลาญอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้แต่ในการต่อสู้ปกติหลัวเฟิงก็ยังเหนือกว่าอัศวินจักรวาล เทคนิคใหม่นี้จะกินหนึ่งในสิบของร่างศักดิ์สิทธิ์ที่ยาวกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์ของเขา เทคนิคที่จะกลืนกินร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ หลัวเฟิงแทบจะไม่สามารถจินตนาการถึงเรื่องดังกล่าวได้ มันคิดไม่ถึง หลัวเฟิงคิดร่างของมหาสมุทรระยะไกลนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างศักดิ์สิทธิ์ของอัศวินจักรวาล และอัศวินจักรวาลจำนวนมากซึ่งหมายความว่าพวกเขาส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ เฉพาะผู้ที่มีร่างกายใหญ่โตเท่านั้นที่สามารถทำได้ หลัวเฟิงไม่รู้ความลับเบื้องหลัง I am the Universe ฉันคือจักรวาลโชคดีที่วิธีการแสดงได้ซึมซับเข้าไปในจิตใจของเขาแล้ว ฉันควรจะทำอย่างไร หลัวเฟิงรู้สึกงุนงง ถ้าฉันเปลี่ยนร่างของมหาสมุทรให้เป็นทะเลอีกครั้งทะเลก็จะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆร่างกายใหม่จะด้อยกว่าทั้งในด้านขนาดและระดับยีนชีวิต ซึ่งหมายความว่าฉันจะไม่สามารถแสดง I am the Universe ได้หลังจากกลายเป็นอมตะระดับยีนชีวิตของร่างอสูรเขาทองสามารถก้าวหน้าอีกครั้งหลังจากกลายเป็นอมตะ อย่างไรก็ตามเขามีความยาวเพียงหกร้อยไมล์ดังนั้นร่างกายของเขาจึงไม่สามารถรองรับเทคนิคนั้นได้ หลัวเฟิงรู้สึกประหม่าแม้แต่ร่างกายที่ใหญ่โตเหมือนเทพเจ้าอย่างสัตว์อสูรทองคำก็ยังไม่เพียงพอที่จะใช้เทคนิค I am the Universe นอกเสียจากกว่านั่นคือร่างกายของสัตว์อสูรเขาทองยังสามารถได้รับระดับยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบและขยายร่างกายของเขาได้ หลัวเฟิงคิดมิฉะนั้นฉันสามารถล่อศัตรูเข้าสู่มหาสมุทรระยะไกลที่ไร้ขอบเขตและปล่อยให้เขาใช้เทคนิคนี้ได้ แต่นั่นก็หมายความว่ามหาสมุทรอันห่างไกลอันไร้ขอบเขตจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หลัวเฟิงต้องเผชิญกับทางเลือกเขาควรเปลี่ยนร่างของรีโมทโอเชียนให้เป็นทะเลหรือไม่ ถ้าเขาทำเช่นนั้นพลังของเขาจะอ่อนกำลังลง นอกจากนี้วิธีเดียวที่เขาจะใช้เทคนิค I am the Universe ได้ก็คือถ้าเขาโชคดีพอที่ร่างกายของสัตว์เขาทองของเขาจะมีระดับยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ในทางกลับกันถ้าเขาเลือกที่จะไม่กลายเป็นทะเล เขาจะมีพลังการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ร่างของมหาสมุทรอันห่างไกลของเขาซึ่งสูงเกินกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์จะสามารถท่องไปในจักรวาลได้ข้อเสียคือพลังแห่งพระเจ้าของเขาจะถูกเผาผลาญอย่างรวดเร็ว และเป็นการยากที่จะเสริมพลัง หลัวเฟิงไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้ สองสาม นาที ฉันเลือกร่างนี้เป็นอมตะ หลัวเฟิงกล่าว ฉันจะเสียสละโอกาสนั้นแต่ฉันจะได้รับพลังการต่อสู้ที่เหลือเชื่อ แม้แต่เทพสัตว์ร้ายที่กำเนิดมาที่มีพลังการต่อสู้มหาศาลก็ยังตายได้ การอยู่รอดสำคัญกว่าพลังตราบใดที่ฉันมีชีวิตอยู่ทุกสิ่งเป็นไปได้ร่างกายของสัตว์เขาทองก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้สักวันหนึ่ง แม้ว่าฉันจะไม่สามารถแสดง I am the Universe เมื่อฉันกลายเป็นอมตะฉันก็สามารถทำได้เมื่อฉันเป็นอัศวินแห่งจักรวาล หลัวเฟิงได้ตัดสินใจแล้ว ไม่ต้องรีบร้อน ต่อมาร่างของมหาสมุทรห่างไกลที่มีความสูง ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์ตั้งตระหง่านอยู่บนท้องฟ้า มหาสมุทรแปลงร่าง ร่างกายของมหาสมุทรที่ห่างไกลคำราม นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เขามีอยู่ในร่างเดิมของมหาสมุทรระยะไกล ต่อจากนี้ไปเขาจะอยู่ในรูปแบบของทะเล มหาสมุทรอันไกลโพ้นที่ไร้ขอบเขต พอง ยาว ยาว ร่างของมหาสมุทรห่างไกลก็สลายไปในทันที คลื่นสีแดงเข้มก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ก่อตัวเป็นทะเลสีเลือดที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ หกแสน ไมล์ เทคนิคพรสวรรค์การสร้าง ร่างของมหาสมุทรห่างไกลที่สูงกว่า ห้าพันห้าร้อย ไมล์มีระดับยีนชีวิต หนึ่งพัน เท่าปรากฏขึ้น ฮั่ว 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 พลังงานโลกท่วมท้นสู่ทะเลสีเลือด ทะเลฟื้นพลังงานที่ร่างกายสูญเสียไปในทันที ร่างแคระแกรนผสานเข้ากับทะเลสีเลือด และขยายตัวอีกครั้ง ทะเลสีเลือดขยายตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนผลึกจักรวาลที่หลัวเฟิงหยิบมาจากคนใช้ของเขาหายไป นักสู้อมตะไม่ได้พกคริสตัลจักรวาล แต่คริสตัลของจักรวาลมีราคาค่อนข้างถูก ท้ายที่สุดคริสตัลของจักรวาลที่ใช้สร้างวงแหวนโลกขนาดยักษ์นั้นมีค่าเพียงหนึ่งหรือสององค์ประกอบที่ผสมกัน หลัวเฟิงออกไปซื้อเพิ่ม ในโลกเสมือนจริง ฉันต้องการผลึกจักรวาลที่ผสมกันถึงหนึ่งล้านชิ้น หลัวเฟิงกล่าว มูลค่าหนึ่งล้าน คุณแน่ใจหรือผลึกจักรวาลมูลค่าหนึ่งล้านคุณหลัวเฟิง ใช่ส่งมาโดยเร็วที่สุด คุณหลัวเฟิงพวกมันจะถูกส่งมอบในไม่ช้า หลัวเฟิงซื้อคริสตัลจักรวาลอย่างไม่ระมัดระวังและโยนมันเข้าไปในโลกภายในของเขา ทะเลสีเลือดยังคงขยายตัวไม่นานเกินขีดจำกัด ห้าสิบ ล้านไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์ หกสิบ ล้านไมล์ มันยังคงขยายตัวแม้ว่าโลกภายในจะหดตัวลง